สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องพระไม่รู้ที่พระติดเหมามานะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองศูนย์สองนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับ พี่ๆทุกท่านที่กดติดตามนะครับ และช่วยสนับสนุนผมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่หนึ่งกันนะครับ กล้องสั่นนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ มีการฝนข้างนะครับ นี่ครับ ฝนบน แล้วก็ฝนด้านหลังนะครับ นี่ครับ ดูด้านข้างนะครับ พระจะดูมีมิตินะครับผมเพิ่ง เอ่อ พอดีเปลี่ยนมือถือใหม่มานะครับ เอาของแฟนมาใช้ ก็ดูเพิ่งใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เพิ่งเคย เคยใช้นะครับ ก็ไม่ต้องลงกล้องเลยนะครับ จะเห็นมวลสารรอยแตกลายงาขององค์พระนะครับ พระเหมือนมีการลงรักมานะครับ แล้วก็ลักลักหลุดไปแล้วนะครับ เป็นบางส่วนนะครับ ธรรมชาติของการแตกลายงาของขององค์พระนะครับ ฐานคมชัดเจนนะครับ มีการฝนนะครับ ฝนด้านข้างหู หูเอ่อเกตนะครับ คมชัดนะครับ ดูเกต เกตจะเหมือนหัวเอ่อคล้ายๆเปลวเทียนนะครับ เกตเหมือนเปลวเทียนเลยนะครับ หูชัดเจนนะครับ วงแขนใหญ่ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งนะครับ ฐานคมชัดนะครับ ฐาน ฐานชั้นล่างสุดก็ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังมีรอยฝน ฝนเพื่อเก็บรอยนิ้วมือนะครับ จะมีรอยนิ้วมือเห็นอยู่นะครับ รอยนิ้วมือก็จะอยู่ ตรงนี้นะครับรอยนี้เป็นรอยนิ้วมือนะครับ นี่ครับ เป็นรอยฝนนะครับเราจะเห็นรอยฝนนะครับ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับองค์นี้นะครับ มีรอยฝนนะครับมีรอยฝน องค์นี้ ชุดนี้ที่เหมามานี่ก็ก็ชุดนี้ก็ ราคา พอสมควรนะครับ องค์นี้ผมเอาเอ่อพันห้านะครับพันห้าพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จจิตรลดานะครับ ด้านในก็จะเป็นคราบ เป็นก็เรียกอะไรเป็น ฝุ่นหยักใยนะครับ เลี่ยมพร้อมใช้นะครับเป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับ พระองค์นี้เป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ องค์นี้ผมเอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ ปิดตานะครับ ปิดตาองค์นี้ที่ผมได้มาเนี่ย น่าสนใจคือว่า เป็นเนื้อโลหะผสม ไม่ใช่แค่เนื้อโลหะผสมอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเห็นเงาเงาดำๆไหมครับ เงาเงาดำๆไม่ใช่รักนะครับเป็น เนื้อเมฆพัดนะครับก็คือเป็น เนื้อโลหะผสมแล้วก็ เคลือบด้วยเนื้อ เอ่อเนื้อเมฆพัดนะครับ คือองค์นี้น่าสนใจตรงนี้นะครับ คือมีมี มีสองเนื้อรวมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลงกล้องนะผมไม่แน่ใจว่าจะลงกล้องได้ไหม อ๋อได้นะครับ นี่ครับ ไม่ใช่รักนะครับแต่จะเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เงาเงานี่คือเมฆพัด อยู่ตามซอกนะครับนะครับ ตรงนี้เห็นเป็น เป็นใยๆเลยนะครับ เป็นใยๆแบบนี้นี่คือ รู้เลยว่าเป็นเมฆพัดนะครับเพราะหลวงปู่ทวด ที่เป็นเนื้อเมฆพัดก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังด้าน บางจุดนะครับ นี่ครับ อ่านี่ครับ เป็นเส้นๆนะครับนี่ครับ เส้นๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับถ้าเป็นเนื้อเมฆพัดจะมีเส้นๆแบบนี้นะครับ นะครับ จุดไหนสัมผัสมากๆก็จะเงาๆขึ้นเงาๆอย่างเงี้ยครับ เงาขึ้นลุงๆแล้วก็มีนะครับ องค์นี้ปิดตานะครับ ผมไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ แต่ว่าเนื้อหาโลหะ โลหะผสม เสร็จแล้วก็เคลือบ ด้วยเนื้อเนื้อเมฆพัดนะครับ ผมเอา หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน ไม่ทราบที่นะ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับของหลวงปู่ยิ้มนะครับเป็นเนื้อผง หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันกันนะครับตรงนี้ซอกแขนลึกๆนะครับ แบ่งปันนะครับเปิดแบ่งปัน เอ่อผมเอา ห้าร้อยนะครับห้าร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นรูปหล่อพุทธจารย์โตนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับ อุดกิ่งนะครับ รูปหล่อใหญ่อุดกิ่งนะครับ รูปหล่อสมเด็จพุทธจารย์โตอุดกิ่งนะครับ ปีเก่านะครับเพราะว่าเนื้อนี่ ออกเหลืองอมเขียวนะครับ องค์นี้เอาเอ่อ ห้าร้อยนะครับห้าร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ ปิดพระปิดตานะครับ พระปิดตาวกุ เอ่อเป็นเนื้อออกคล้ายๆเนื้อชินเนื้อแร่อะไรไปทางนี้นะครับ น่าจะเป็นชินนะครับ ชินคล้ายๆชินเขียวนะครับ จะมีจุดดำๆตามเนื้อนะครับอย่างนี้ครับ มี เอ่อเขาเรียกมีไข ขาวไขน้ำตาลปานดำเป็นจุดๆ กุท้ายย่านะครับ เป็นพระปิดตานะครับ สวยครับ องค์นี้สวย สวยจริงๆนะครับ เออ เอาหกร้อยแล้วกันครับ หกร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาจะมีจานนะครับ มีจาน เราจะเห็นจานนะครับ จานตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ มีจาน มีจานตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่ครับ แต่ว่าไม่ทราบว่าจานเป็นอะไรบ้างนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ ชัดกว่าเดิมนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ ผมไม่ทราบที่นะครับ ปิดตา มีจานด้านล่างนะครับ องค์นี้ผมเอา ราคาแบ่งปันแล้วกัน เอาสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับ วัดสะพานสูงนะครับ เป็น พิมพ์นี้เป็นเป็นของหลวงพ่อทองสุขนะครับ หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ มีตะเข็บข้างให้เราเห็นนะครับ พระเนี่ยถ้ามีตะเข็บข้างให้เห็นเนี่ยคือดูง่ายนะครับ จะมีคราบไข่คราบอะไรนะครับ ดูง่ายเลยนะครับ องค์นี้ผมเอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เห็นเนื้ออย่างนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ปิดตาเนื้อทองแดง รอยตะไบก้นด้านล่างนะครับ เป็นพระทางใต้นะครับ เป็นพระทางใต้นะอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับแต่ว่าเวลาเจอแสงแล้วมันจะออกเหลืองๆแดงๆแบบนี้นะครับ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญจอบนะครับ จอบองค์นี้ก็ก็พอพอดูได้นะครับไม่ถึงขั้นสวยมากนะครับ ว่าหล่อไม่ติดด้านหน้านะครับ องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับเอาแบ่งปันสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับรายการต่อไปเลยนะครับ องค์นี้ไม่ทราบที่นะครับ ปิดตาไม่ทราบที่นะเป็นพิมพ์จันลอยนะครับ ด้านหลังมีจานนะครับ เนื้อออกน่าจะเป็นแบบ เนื้อสำริดนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ แปลกดี องค์นี้เอา สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปเลยนะครับ เนื้อเมฆพัดเอ่อเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ เป็นพิมพ์ของหลวงปู่ศุขนะครับ ด้านหลังมีจานนะครับ หล่อสวยๆนะครับองค์นี้ผมเอาเอ่อห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ มีสนิมตามองค์พระนะครับ สนิมเขียวสนิมแดงนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะครับ หน้าตาคมชัดตัวหนังสือคมชัดนะครับ วัดช่องลมนะครับที่ระลึกฉลองโบสถ์ หลวงพ่อวัดช่องลมนะครับ สองสี่แปดสี่นะครับ ผมเอาสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับเป็นเหรียญนะครับ องค์ต่อไปนะครับจะเป็นพระ หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดเออพิมพ์เล็ก เป็นรุ่นรุ่นนะครับรุ่นหนึ่งเขาเขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เป็นปั๊มนะครับปั๊ม สภาพก็สึกตามสภาพนะครับ องค์นี้ผมเปิดแบ่งปันแล้วกัน ผมเอา สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระมเหสวนนะครับ เนื้อชินนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ ชินเงินก็จะเป็นเนื้อประเภทแก่เงินนะครับ การดูเนื้อชินก็จะ ไข่ที่ขึ้นมาก็จะเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆเป็นจุดๆๆๆๆนะครับ เกิดเป็นปื้นๆเป็นชั้นๆขึ้นมากลายเป็น อยู่ไปนานๆก็เกิดเป็นสนิมตีนกานะครับ เนื้อชินองค์นี้นะครับ ผมเอาห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ สนใจสามารถ แคปรูปนะครับ ส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ